ดูกันครับพี่น้องกระชังนี้กี่กิโลกัน
ได้ก็ยากบ่ได้ก็ยากเนาะ
ได้ก็ยาก ไม่ได้ก็ยาก สามหามครับผม
สิบโลนี่ครับระวังก่อนเด้อ
วางซะก่อนครับ มันหนัก
เอา หนึ่ง
ฮึบ
สอง
สาม เยี่ยมเลย
ครับ
น้องมองกล้องหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ